โลกกลมๆคือสังคมที่กว้างใหญ่ มีประสบการณ์มากมายที่รอคอยให้พวกเราออกไปค้นหา ความแตกต่างของวัฒนธรรม ศาสนา ผู้คน ภูมิศาสตร์ และประวัติศาสตร์ความเป็นมา ออกเดินทางสำรวจความรู้ไปด้วยกัน ใช้เวลาไม่นาน แต่ประสบการณ์เยอะ เปิดโลกการเรียนวิชาสังคมศึกษาฉบับ Active Classroom ท่องเที่ยวเพื่อการเรียนรู้จะสนุกแค่ไหนตามครูต้นคูณมากันเลย
สวัสดีน้องๆและท่านผู้ชมทางบ้านทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการโลกกลมๆกับครูสังคมของหนูห้องเรียนวิชาสังคมเคลื่อนที่สนุกและได้ประสบการณ์ความรู้ไปพร้อมๆกันนะครับ
สวัสดีเพื่อนๆและท่านผู้ชมทางบ้านค่ะ ออกมาเรียนรู้นอกสถานที่ก็อย่าลืมใส่หน้ากากอนามัยเว้นระยะห่าง แล้วก็ล้างมือก่อนบ่อยๆด้วยนะคะเพื่อวินัยให้กับตัวเอง แต่ความสนุกยังคงเหมือนเดิมค่ะ
ใช่แล้วครับถ้าเราไม่ประมาทและการ์ดไม่ตกนะครับช่วยกันดูแลตัวเราเองและดูแลคนรอบข้างด้วยเราก็ยังออกมาเรียนรู้ประสบการณ์ใหม่ๆนอกห้องเรียนกันได้เสมอครับและในวันนี้ครับครูต้นคูณพาน้องหญิงและน้องๆทางบ้านเดินทางมาที่เกาะเกร็ดจังหวัดนนทบุรีครับที่นี่วิวสวยมากๆเลยนะครับน้องหญิง
เอ๊ะคุณครูต้นคูณคะ ที่นี่เป็นเกาะจริงๆใช่ไหมคะ
ใช่ครับเพราะว่าเมื่อกี้นี้ครูต้นคูณพาน้องหญิงนั่งเรือข้ามแม่น้ำมาไงครับถ้าน้องหญิงสังเกตดูแผนที่นะครับน้องหญิงก็จะเห็นได้เลยครับว่าเกาะเกร็ดเป็นเกาะที่อยู่กลางแม่น้ำเจ้าพระยาครับแต่เกาะเกร็ดจะมีความเป็นมายังไงเดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันเลยครับ
ไปเลยค่ะ
น้องๆและท่านผู้ชมทางบ้านครับเกาะเกร็ดมีชื่อเดิมว่าเกาะศาลากุลเป็นเกาะที่เกิดขึ้นจากการขุดคลองลัดแม่น้ำเจ้าพระยาตรงส่วนที่เป็นแหลมเมื่อครั้งสมัยสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวท้ายสระแห่งกรุงศรีอยุธยาเรียกว่าคลองลัดเกาะเกร็ดน้อยต่อมากระแสน้ำเปลี่ยนทิศทางแรงขึ้นเซาะตลิ่งทำให้คลองขยายแผ่นดินตรงแหลมจึงกลายเป็นเกาะเกาะเกร็ดมีความเจริญมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาต่อมาสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชโปรดให้ชาวมอญที่เข้ามาตั้งถิ่นฐานที่เกาะเกร็ดแห่งนี้จึงมีวัฒนธรรมและศิลปะของชาวมอญเช่นวัดเจดีย์รวมถึงประเพณีและอาหารเครื่องปั้นดินเผาและประเพณีต่างๆอีกมากมายปรากฏเป็นหลักฐานอยู่จนถึงปัจจุบันครับ
เรามาถึงวัดไผ่ล้อมกันแล้วครับน้องหญิงครับในเกาะเกร็ดนะครับจะมีวัดอยู่หลายแห่งเลยครับน้องหญิงและด้วยความที่ที่นี่เป็นชุมชนชาวมอญมาแต่ก่อนเลยทำให้มีวัดมอญอยู่หลายแห่งเลยนะครับวัดไผ่ล้อมที่นี่ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งของวัดมอญครับ
โห หงส์ตัวใหญ่มากเลยค่ะคุณครู
ใช่แล้วครับน้องหญิง หงส์เป็นสัญลักษณ์ที่สำคัญมากๆของชาวมอญนะครับเนื่องจากว่าถิ่นฐานเดิมของคนมอญอยู่ที่เมืองหงสาวดีที่ทุกวันนี้อยู่ในประเทศเมียนมานั่นเองครับสาเหตุที่คนมอญนะครับจะมีการสร้างหงส์เอาไว้ประจำวัดมอญก็เพื่อให้ระลึกถึงถิ่นฐานบ้านเดิมของตัวเองที่บรรพบุรุษจากมาครับ
แต่ที่น้องหญิงเรียนประวัติศาสตร์มาเมืองหงสาวดีเป็นเมืองของพม่าไม่ใช่เหรอคะ
ที่จริงแล้วก็ถูกต้องนะครับเพราะว่าในช่วงที่เราเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่หนึ่งให้แก่พม่าตอนนั้นพม่าตั้งเมืองหลวงอยู่ที่เมืองหงสาวดีครับแต่ว่าในประเทศเมียนมาปัจจุบันนะครับตั้งแต่อดีตการนานมาแล้วก็เต็มไปด้วยชนชาติต่างๆที่แต่ละชนชาติก็จะมีอาณาจักรเป็นของตัวเองครับสมัยก่อนจึงมีเมืองพม่าเมืองมอญเมืองไทยใหญ่และเมืองของชนชาติต่างๆอยู่มากมายครับน้องหญิงสำหรับเมืองหลวงของชนชาติมอญก็คือหงสาวดีครับ
อ๋อ อย่างนี้นี่เองน้องหญิงเข้าใจแล้วค่ะ
ดีมากเลยครับถ้าเราเข้าใจประวัติศาสตร์ของประเทศเพื่อนบ้านก็จะทำให้เราเข้าใจความเป็นมาของประวัติศาสตร์ประเทศไทยได้ดียิ่งขึ้นนะครับน้องหญิง
อ๋อค่ะ
เดี๋ยวครูต้นคูณจะพาน้องหญิงเข้าไปสักการะพระพุทธรูปด้านในวัดกันครับน้องหญิงตามครูต้นคูณมาเลยครับ
มาเลยค่ะ
อย่างที่น้องหญิงรู้อยู่แล้วครับว่าเกาะเกร็ดเป็นที่อยู่อาศัยของคนมอญมาตั้งแต่สมัยอยุธยาตอนปลายนะครับและคนมอญก็นำเอาภูมิปัญญาในการปั้นเครื่องปั้นดินเผาเข้ามาที่เกาะเกร็ดด้วยครับและนี่แหละครับก็คือการต่อยอดเอาภูมิปัญญาโบราณมาสร้างสรรค์เป็นสินค้าน่ารักน่ารักแบบที่เราเห็นอยู่นี่แหละครับ
สวยมากเลยค่ะครู
ใช่ครับและถ้าน้องหญิงอยากจะเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของเครื่องปั้นดินเผาน้องหญิงก็สามารถมาที่นี่ได้นะครับเพราะว่าที่นี่เป็นศูนย์เรียนรู้เรื่องเครื่องปั้นดินเผาที่ครบวงจรมากๆเลยครับ น้องหญิงครับและตอนนี้เราก็มาถึงอีกหนึ่งวัดที่สำคัญมากๆของเกาะเกร็ดแล้วนะครับก็คือวัดเสาธงทองครับซึ่งเป็นวัดที่สร้างขึ้นตั้งแต่ในสมัยธนบุรีนะครับแล้วก็ได้รับการบูรณะอีกครั้งหนึ่งในสมัยรัชกาลที่สี่ครับ
คุณครูต้นคูณคะ เจดีย์ด้านหลังเราเนี่ยสวยจังเลยนะคะ
ใช่แล้วครับน้องหญิงปกติแล้วนะครับคนที่มีความสนใจเรื่องประวัติศาสตร์ศิลปะนะครับก็จะชอบเข้ามาดูเจดีย์ที่วัดเสาธงทองครับเนื่องจากว่าที่นี่มีเจดีย์ถึงสามองค์ที่สร้างขึ้นในลักษณะที่แตกต่างกันครับน้องหญิงทราบไหมครับว่าเจดีย์แบบที่เราเห็นอยู่ด้านหลังนี้เรียกว่าเจดีย์ทรงอะไร
เจดีย์ทรงอะไรเหรอคะ
เจดีย์ที่เราเห็นด้านหลังนี้นะครับเรียกว่าเจดีย์ทรงย่อมุมหรือเจดีย์ทรงเพิ่มมุมนั่นเองครับที่ฐานทั้งสี่ทิศของเจดีย์มีการทำมุมเพิ่มทั้งสี่ทิศเลยนะครับและองค์ที่อยู่ทางด้านหลังนะครับน้องหญิงก็คือเจดีย์ทรงลังกาหรือเจดีย์ทรงระฆังคว่ำนั่นเองครับซึ่งเป็นเจดีย์ที่นิยมสร้างขึ้นมาตั้งแต่สมัยสุโขทัยนะครับ
และแบบที่สามเหรอคะ
เจดีย์องค์ที่สามนะครับอยู่ด้านหลังเจดีย์ทรงระฆังคว่ำครับเป็นเจดีย์ที่มีลักษณะแปลกตามากๆเลยครูต้นคูจะพาน้องหญิงและน้องๆทางบ้านไปดูนะครับไปพร้อมๆกันเลยครับ
มากันเลยค่ะ
น้องหญิงครับและนี่แหละครับก็คือเจดีย์องค์ที่สามนะครับซึ่งเป็นเจดีย์ที่มีรูปทรงแปลกตาที่สุดของวัดเสาธงทองครับน้องหญิงพอจะบอกได้ไหมครับว่ารูปทรงของเจดีย์นี้เหมือนกับผลไม้ชนิดไหนครับ
เอ๊ะมะเฟืองใช่ไหมคะ
ใช่แล้วครับน้องหญิงนี่แหละครับคือเจดีย์ทรงลังกาหรือเจดีย์ทรงระฆังที่มีส่วนขององค์ระฆังหรือว่าตอนกลางของเจดีย์เหมือนกับผลมะเฟืองครับเรียกได้ว่าเป็นเจดีย์ที่โดดเด่นที่สุดของวัดเสาธงทองเลยนะครับสวยมากๆเลยนะครับน้องหญิง
จริงด้วยค่ะคุณครูเห็นแล้วเนี่ยน้องหญิงอยากกินมะเฟืองขึ้นมาเลยค่ะ
ยิ่งอากาศร้อนๆเราก็อยากกินผลไม้ใช่ไหมครับถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวครูต้นคูณจะพาน้องหญิงไปเดินหาซื้อของกินต่อในตลาดดีไหมครับ
ใช่ ดีเลยค่ะ
แต่ว่าก่อนที่ครูต้นคูณกับน้องหญิงจะไปเดินตลาดกันต่อนะครับเราจะตามเชฟบุ๊กไปทำความรู้จักกับของดีของจังหวัดนนทบุรีครับนั่นก็คือกระเทียมโทนดองและผักกวางตุ้งไปติดตามกันได้จากรายการ Food Work หลังจากนั้นกลับมาเที่ยวเกาะเกร็ดกันต่อครับ
ไปเลยค่ะ
สอนดีกว่าครับว่าทำยังไงอยากรู้
เอออยาก
ค่ะ
แล้วว่ามันเด็ดยังไง
รู้ละ
เอากระเทียมโทนมาปอกปุ๊บก็ได้หน้าตาแบบนี้
ปอกค่ะแล้วก็ปอก
มันมีเรื่องของไซส์เกี่ยวข้องไหมครับ
มีเขาเวลาปอกเนี่ยเราก็จะต้องคัดไซส์
โดยจะเริ่มจากการล้างน้ำด้วยด่างทับทิมเพื่อฆ่าเชื้อรา และล้างด้วยน้ำที่ไม่มีคลอรีน หลังจากนั้นใส่เกลือน้ำส้มสายชูผสมให้เข้ากัน แล้วหมักกระเทียมโทนทิ้งไว้สองคืนครับ
เสร็จแล้วเราก็ผึ่งให้แห้ง
อืม
ครับ
แล้วเราก็เตรียมทำน้ำดองสำหรับดองใหม่
โอเค อันนี้มีน้ำเปล่าครับผม
โอเค
พอน้ำเดือดเนี่ยเราต้องหรี่ไฟอ่อนลงนิดนึงน้ำตาลตามที่เราตวงไว้นะคะ
ครับ
คนด้วยไม่ให้ไหม้ก้น
เสร็จแล้วพอหวานแล้วเราก็ใส่เกลือ
เค็มนิดหน่อย
พอละลายเสร็จแล้วเราปิดแก๊สแล้วว่าระหว่างที่ปิดแก๊สเนี่ยเราไม่ใช่ว่าเราหายไปไหนเลยเราต้องคอยคนความร้อนมันจะได้ออก ทิ้งให้เย็นแล้วถึงใส่น้ำส้ม
โอเคตอนนี้เย็นเรียบร้อยแล้วครับใส่น้ำส้มลงไป
อ่า อ่าเราก็ใส่น้ำส้มลงไป
คราวนี้ก็ได้เปรี้ยวแล้ว ตอนแรกมีหวานแล้วมีเค็มแล้ว
ทีนี้ก็จะได้
เค็มแล้วแล้วก็ต่อ
เปรี้ยว
เปรี้ยวค่ะ
ด้วยอ่าก็สามรส
อ่า
สามรส
อ่าเป๊ะ
จากนั้นเราก็เอากระเทียมดองที่มีอยู่ใส่โหลเลยไหมครับ
ค่ะ ได้ค่ะ
อ๋อกระเทียมบรรจุโหลแล้วก็น้ำดองนี่ใส่ลงไป
ใช
ใช่คือ่พวกนี้มันต้องแบบเหมือนรีบบรรจุและรีบปิดเลยมันจะได้ไม่มีเชื้อโรค
ค่ะใช่ ครีมอ่ะ
อ๋อ
ยาครีม
ต้องใช้ครีมด้วยเหรอฮะ
ใช่มันจะได้สวย
คุณแม่จะเลือกลูกใหญ่ๆลงล่างๆและลูกเล็กๆอยู่ข้างบน
ต้องค่ะ ใช่ค่ะ
อันนี้ก็คือเทคนิคเนาะ
เทคนิคค่ะไม่งั้นลูกใหญ่ก็จะขายไม่ออก
แสดงว่าลูกเล็กอร่อยกว่า
คือคนน่ะตามความเชื่อฮะเขาจะว่าลูกเล็กอร่อยแต่จริงๆแล้วอ่ะเขาบอกลูกใหญ่อ่ะกรอบทั้งอร่อย
นิยมอ่า
ผมว่าถ้าเกิดลูกใหญ่มันลอยอยู่ข้างบนเนี่ยมันก็จะดูดน้ำดองได้น้อยไงฮ
มันจะไม่สวยค่ะค่ะใช่
อืม
ะ
ใช่ใช่
อืมอืม เรียงเรียบร้อยสวยงามขออนุญาตเติมน้ำเลยนะ
เนี่ยค่ะ นี้พอดองเสร็จแล้วต้องเอาไว้ประมาณสองอาทิตย์นะคะถึงจะทานได้เพื่อให้น้ำเนี่ยมันเข้าไปในเนื้อ
อุ้ยทำไมมันดองนานขนาด หลังจากนั้นมันเก็บไว้ได้นานแค่ไหน
เออกำลังจะถาม
ก็ประมาณห้าหกเดือน
คืออยู่ในขวดรสมันจะแบบเหมือนเออมันจะ
เออรสมันจะเปลี่ยนแปลงหรือเปล่า
อ๋อไม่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 เปลี่ยนแปลงคือใหม่ๆเงี้ยรสจัดพออยู่ไปแล้วมันก็จะกลมกล่อมขึ้น
อ่ะขอบรรจุฝา
แต่หลังจากสองอาทิตย์เนี่ยมันก็จะไม่เปรี้ยวไปหวานไปเค็มไปแล้วมันก็จะอยู่แบบนั้นเลย
ไม่ค่ะอยู่เหมือนเดิมค่ะ
และนี่คือครั้งแรกที่ผมจะกินกระเทียมโทนดองนะครับเป็นครั้งแรกในชีวิต
อ่ะ คุณมั่นใจหรือเปล่าคุณเห็นหน้าผมเมื่อกี้ไหม คนไม่กินกระเทียมไง
อืม
รู้สึกยังไงครับ
มันสามรสจริงๆ
มันจะมีรถกระบะรถมอเตอร์ไซค์รถบรรทุก
เรื่องมันกินง่ายกว่าที่คิดมากเลยนะมันไม่ฉุน
จริงเหรอ
แล้วมันจะไม่แสบร้อนเหมือนที่กังวลนี่คือครั้งแรกในชีวิตจริงๆนะที่กิน
แปลกมากเมื่อกี้ชิมสดมันไม่หอมแต่พอดองเสร็จปุ๊บมันหอม
เออมันหอมเพราะปกติกระเทียมเราจะฉุนผมจะรู้สึกเหม็น
งงมากเลยกลิ่นมันเปลี่ยนนะฮะพอดองปุ๊บเนี่ยอร่อยมากแต่ว่าพอเรานึกถึงเมนูที่ทำมาจากกระเทียมโทนดองเนี่ยก็จะมีอะไรบางทีก็ไปใส่กับหมี่กรอบเป็นเครื่องเคียงเอาไปทำยำแล้วมันมันมีอะไรที่พิเศษกว่านั้นไหมที่เรารู้จัก
ค่ะ ก็ มีกรอบค่ะ นึ่ง ปลานึ่ง
ปลานึ่งกระเทียมดองเหรอ
นึ่ง ฮ่าฮ่าฮ่า
คือชื่อเมนูว่าปลานึ่งกระเทียมดองเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
เสียงดังๆที่ได้ยินอยู่นี้ไม่ต้องตกใจไม่ใช่ใครมาจอดรถข้างบ้านเราเสียง
เป็นซึ้งที่เอาไว้นึ่งปลานะครับ
ใช่ครับ แม่หั่นมะนาวเป็นชิ้นบางๆนะครับชอบกินไหมครับปลานึ่งคุณยง
จริงๆอ่ะผมเป็นคนไม่สันทัดเพราะว่าชอบเจอก้าง
อ่า
แต่ว่าถ้ามีโอกาสก็จะพยายามกินเพราะว่าปลามันมีประโยชน์ครับนี่เอาเม็ดออกด้วย
ครับผม แล้ววิธีเลือกปลากระพงมีเทคนิคไหมครับคุณแม่
มันมีประโยชน์ เขาก็ให้จะดูเหงือกดูลูกตาประมาณเนี้ย
อ๋อ
ตอนนี้ต้องใส่ปลาก่อนใช่ไหมครับอ่าโอเค
ค่ะ ค่ะค่ะต้องใส่ปลาก่อน
อ๋อไม่ไม่ต้องราดน้ำยำก่อนใส่ใส่เลย
ไม่ค่ะไม่ค่ะ
ระหว่างที่เรานึ่งปลาเราก็มาทำน้ำที่เอาไว้ราดใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
จากนั้นเริ่มจากการสับกระเทียมโทนสดสับพริกขี้หนูและฝานกระเทียมโทนดองให้สวยงามครับ
ผมว่าคุณยงต้องเคยได้ยินว่าพวกน้ำดองกระเทียมเวลาทำพวกยำหรืออะไรเขาบอกถ้าใส่น้ำกระเทียมดองลงไปหน่อยมันจะอร่อย
นิดหน่อยโอ้โหอร่อยมาก
ยิ่งอร่อยกว่า
เพราะอะไรครับ
ก็มันทำให้มีรสชาติมันทำให้เหมือนน้ำกระเทียมเนี่ยมันมีกลิ่นกระเทียมพร้อมที่จะดับคาวอะไรอันนี้อันนี้ค่ะน้ำกระเทียม
อันนี้ใช่ไหมครับแม่ อันนี้น้ำกระเทียมเหรอทำไมใส่จังอ่ะ
กระเทียมค่ะน้ำกระเทียม
เออทำไมมันใส่ขนาดนั้นนะแม่แบบรู้สึกได้ถึงความสะอาด
ใช่ไหม
เออเหมือนใช่อ่ะ ใส่อะไรก่อนหลังยังไงบ้างครับ
น้ำสต๊อกนะคะ
น้ำสต๊อกครับ
น้ำต้องไปในน้ำซุปไก่นี่แหละ
ใช่ค่ะน้ำตาลทราย
ตาม น้ำตาลปี๊บได้ไหมแม่
ไม่อร่อยอะค่ะ
แม่อร่อยอ่ะแม่บอกเลยแม่อร่อยนะแม่บอกไม่อร่อยแต่อย่ามาเปลี่ยนสูตรฉันนะ
ใส่ซีอิ๊วขาว น้ำปลา น้ำกระเทียมดอง น้ำมะนาว กระเทียมโทนสับ พริกขี้หนูสับ
ปลามาแล้วปลามาแล้ว
เริ่มปลาสุกแล้
โอ้โหดูเนื้อเนื้อฟูเลยดูสิ
วโอ้โห อาหารเนี่ยมันอร่อยปากแล้วมันต้องเป็นอาหารปลาด้วย
คือเราจะเห็นภาพก่อนเราจะได้กินไงเราจะได้กินก่อนเราจะเห็นตัวนี่เอาไปวางทำไมล่ะครับข้าง
ใช่
เพื่อความสวยงามค่ะ
ๆอ๋อเพื่อความสวยงาม
กระเทียมโทน
กระเทียมโทน
กระเทียมแล้วก็วางให้
ดองของเราที่ฝานเป็นแว่นๆ
ดอง
สวยๆห้า
ไว้อันนี้อะไรครับแม่
อันนี้ก็คือก้านของ
ขึ้นช่าย
เราก็อย่าไปทิ้งมัน โรยด้วยใบสะระแหน่
อันนี้ก็เสร็จแล้วใช่ไหมครับแม่เมนู
ใช่ค่ะเสร็จ
ขั้นตอน
นี้ชื่อ
เรียบร้อยค่ะ
สุดท้าย
ว่า
ชื่อว่าปลานึ่งกระเทียมโทน
โอ้ผมว่ามันธรรมดาไปคุณยงต้องตั้งชื่อให้แม่ใหม่แล้วเพราะว่าทำน่ากินขนาดนี้
ผมว่าต้องตกแต่งอีกสักนิดนึงครับ นี่เห็นไหม
เฮ้ยคิดได้ยังไงเป็นชื่อเมนูว่า
ปลาสำลักกระเทียมโทนดองนะครับแม่
แปลว่ามันกินเยอะไป
คือมันเยอะมากอ่ะมันเยอะแน่นไปหมดเลยนะครับ
คือจะบอกว่าแม่แต่งจานได้แบบสะใจมากอ่ะ
ส่วนไหนที่มีก้างน้อยที่สุดครับ
ส่วนที่อร่อยที่สุดอยู่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้คุณลอง
ไอ้ คือผมเป็นคนที่ซวยขนาดไหนเชื่อไหม
นี่ดิ นะตักตรงนี้เลย
ผมกินลูกชิ้นปลาผมยังเจอก้างเลยอ่ะ
คุณต้องไปสะเดาะเคราะห์
สะเดาะเคราะห์ครับ
<laughs> อือหือโหสะใจมากเลยอ่ะคือมันแซ่บมากรสชาติน้ำยำเนี่ยมันจัดจ้านมากแต่มันเด็ดตรงไหนรู้ไหมเวลาที่เคี้ยวแซ่บๆรสชาติเนื้อปลาที่มันซึมซาบน้ำยำแล้วพอมากัดโดนกระเทียมโทนดองมันมีหวานนำไงแล้วมันเปรี้ยวตามแล้วมันตัดกันอ่ะยอดเลย
ปลาสดๆแล้วก็รสจัดๆตัดกันอร่อย
แต่วันนี้ยังไม่หมดแค่นี้เดี๋ยวผมจะพาคุณไปกินของอร่อยๆแต่ว่าต้องไปเก็บกันสดๆที่สวน
อื
อ่าเราไปกันเลยไหม
ม ไปเลยดีกว่าครับ
ครับ
มาถึงวัตถุดิบหลักของเราในวันนี้กันแล้วนะครับ เดี๋ยวจะพาคุณยงนะครับไปกินบะหมี่หมูแดงที่ต้องบอกว่าใส่ผักกวางตุ้งสดๆเลยครับกับพี่นารีเจ้าของสวนกันครับ
สวัสดีครับ
อ๋อสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ แล้วเอามาทำไมอ่ะ
คือเรื่องของเรื่องคือผมซื้อบะหมี่มาแต่ไม่มีผัก
อันนี้ได้เลยค่ะ
ถ้าอย่างนั้นขอเก็บแล้วไปลวกชิมสักหน่อยได้ไหมครับ
ได้เลยค่ะ
นี่พร้อมกินพอดีเลยใช่ไหมครับ
พร้อมแล้วค่ะ
แล้วเราเราเลือกไม่เป็นสิเอาต้นไหนล่ะ
เราเลือกใช่เราเลือกยังไงอะครับ
อ๋อเลือกต้นใหญ่ที่สวย
พี่นาลี
แล้วเวลาดึงเขาขึ้นมายังไงครับพี่ก็เอามือดึงขึ้นมาดื้อ
อ่าดึงขึ้นมาได้แต่ถ้าไม่ให้ผักมันช้ำมันจะต้องใช้มีดตัด
จะเห็นว่ามันมีรอยเจาะนี่แสดงว่าปลอด่ภัยนะครับ
ใช ใช่
ผมว่าถ้าปลอดภัยแบบนี้นะครับก็อยากจะลองกินผักกวางตุ้งสดๆอยากรู้ว่ารสชาติจะออกมาเป็นยังไง
อืมจริงๆแล้วบะหมี่กินกับกวางตุ้งสดได้นะ
ได้ได้ค่ะ
นี่เข้าไปกินแบบเป็นสลัดก็น่าจะได้นะ
ได้นะผมว่า
ได้
เนาะเออ
อร่อยแล้วก็ต่างกับลวกตรงที่ว่ามันจะมีความกรอบกรอบมากกว่าลวก
อืม
กรอบเลยแล้วก็หวานหน่อย
แล้วก็จะมีกลิ่นแต่มันไม่ใช่กลิ่นเหมือนเขียวมันเป็นกลิ่นเหมือนแบบสมุนไพร
ๆใช่ไม่กินเฉพาะ
ใช่
เราตั้งใจว่าเราจะลองกินแบบลวกด้วยผมฝากบะหมี่ไว้ก่อนเดี๋ยวผมไปลวกให้ครับดูแลพี่นาลีดีๆนะครับเพราะว่าเขาเป็นเต่าทองเดี๋ยวเขาจะบินไปสวนอื่น
แบบ โอ ได้ครับ เฮ้ย
<laughs>
มันก็โอเคนะแต่ถ้ามันมีกวางตุ้งหน่อยก็จะดีขึ้น
โอเค ใช่
มาไม่ทันแล้วก็แล้วก็กินผักตาม
อุ้ยรอผักก่อนดีไหมรอผักก่อนดีไหม
โอ้พี่ลีครับไหนบอกกินรอผักลวก
โอ้โห อะไรนะ
นี่ไม่ใช่แค่ชิมแล้วล่ะผมว่าหิวแล้วล่ะ
พี่นาลีไม่เข้าใจคำว่าฝากเหรอครับฝากฝากแปลว่า
อืมหิวแล้ว อ๋อ ฝากกิน
ฝากถือไว้
อ้าวคิดว่าฝากกิน
มันกรอบมันก็หวานนะ
ทำไมลวกแล้วมันหวานขึ้นอ่ะ
ไปใส่น้ำตาลมาปะ
อืม
อืมนี่แหละกวางตุ้งอินทรีย์
เพราะบางที่ที่เรากินเนี่ยบะหมี่บางร้านที่มันจะขม
อืม อืม โหถ้ากินบะหมี่แล้วเจอผักขมนี่จบเลยนะกวางตุ้งขมเพราะอะไรครับพี่นาลี
ๆใช่
ถ้าเป็นเคมีนะเขาก็จะฉีดพวกเชื้อรา
กินเยอะไปอย่างเงี้ยเหรอ
ขมเพราะสารเคมีแสดงว่าที่พูดมาเนี่ยแปลว่าผักกวางตุ้งอินทรีย์เนี่ยไม่ใช่แค่ปลอดภัยอย่างเดียวมันอร่อยกว่าด้วย
มันอร่อยด้วยแล้วดีต่อสุขภาพเราอีกด้วย
ปลานึ่งกระเทียมโทนกับบะหมี่ใส่ผักกวางตุ้งน่ากินมากเลยค่ะคุณครู
ครูต้นคูณว่าน้องหญิงพูดแบบนี้น้องหญิงต้องหิวแล้วแน่ๆเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะรู้ใจนะเนี่ย
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวครูต้นคูณพาน้องหญิงเดินเข้าไปหาของกินในตลาดดีไหมครับ
ดีเลยค่ะ
งั้นเดี๋ยวตามครูต้นคูณมาเลยครับ
ไปเลยค่ะไปหาของอร่อยกินกัน ของกินเยอะแยะเลยค่ะคุณครูเห็นแล้วอยากกินทุกอย่างเลย
ใช่แล้วครับน้องหญิงแล้วเดี๋ยวครูต้นคูณจะพาน้องหญิงไปทำเมนูเด็ดของเกาะเกร็ดกันนะครับก็คือทอดมันหน่อกะลาครับน้องหญิงเคยเห็นหน่อกะลามาก่อนไหมครับ
ไม่เคยเลยค่ะคืออะไรเหรอคะ
นี่ไงครับแบบนี้แหละครับที่เราเรียกว่าหน่อกะลาซึ่งเราสามารถนำไปปรุงอาหารได้อร่อยมากๆเลยนะครับ
โอ้อย่างนี้
และถ้าต้นของหน่อกะลาจริงๆนะครับก็จะอยู่ทางด้านนั้นครับน้องหญิง
เอ๊ว่าแต่เรากินตรงไหนเหรอคะ
เราก็จะกินเนื้อข้างในครับเป็นไส้ข้างในที่เราสามารถนำไปกินได้นะครับน้องหญิงถ้าน้องหญิงอยากจะรู้ว่าปรุงยังไงเดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันครับ
อ๋อ ไปเลยค่ะ
ครับ น้องหญิงครับและเมื่อกี้นี้ครับครูต้นคูณบอกว่าเมนูเด็ดของเกาะเกร็ดนะครับก็คือทอดมันหน่อกะลาครับและตอนนี้ก็ได้เวลาแล้วครับที่เราจะมาทดลองทำและได้ชิมทอดมันหน่อกะลากันครับ
เย้
และวันนี้ครับคนที่จะมาสอนเราทำทอดมันหน่อกะลานะครับก็คือคุณครูเจี๊ยบนั่นเองครับสวัสดีครับคุณครูเจี๊ยบ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่
สวัสดีคร บคุณเจี๊ยบครับทอดมันหน่อกะลาเป็นอาหารขึ้นชื่อของเกาะเกร็ดเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ เพราะว่าทอดมันเนี่ยแต่ก่อนนะหนอกกะลามันเป็นพืชที่มันขึ้นง่ายอะนะ
ครับ
และไม่มีคุณค่าแล้ว แล้วต่อมาเรามาประยุกต์เอาเป็นแกงเลียงหน่อกะลา ทอดมันหน่อกะลา แกงส้มหน่อกะลา ใช้หน่อกะลาเป็นตัว signature
อืม
นะก็เลยมาทอดมาขายมาเปลี่ยนแปลงกันบ้าง แล้วแต่คุณภาพของปลาไม่เหมือนกัน แล้วก็ใส่หน่อกะลาหั่นไปเล็กๆ
โอ้โหก็ถือได้ว่าเป็นทอดมันสูตรเด็ดของเกาะเกร็ดจริงๆนะครับน้องหญิง
ใช่แล้วค่ะคุณครู
น้องหญิงอยากจะลองทำหรือยังครับ
อยากแล้วค่ะ
ถ้าอย่างนั้นคุณครูเจี๊ยบช่วยสอนน้องหญิงหน่อยนะครับต้องเริ่มต้นจากอะไรครับครูเจี๊ยบ
ก็จุ่มน้ำให้มันจะให้ทอดมันมันติดกับมือ แล้วค่อยหยิบเป็นส่วนหนึ่ง คือกดให้แบนๆหน่อยหนึ่ง ถ้ามันกลมๆเนี่ยมันข้างในจะไม่สุกลูก ถ้าใส่ไป
ตอนนี้นะครับน้องหญิงก็กำลังตั้งใจทำทอดมันหน่อกะลาสุดฝีมือเลยนะครับระหว่างที่เรารอน้องหญิงทอดทอดมันอยู่นะครับได้เวลาแล้วครับที่เราจะตามเชฟบุ๊กไปชิมเมนูที่ทำจากผักกวางตุ้งในรายการ Food Work หลังจากนั้นเราจะกลับมาดูกันว่าทอดมันฝีมือของน้องหญิงและครูเจี๊ยบอร่อยขนาดไหนครับ
ไปเลยค่ะ
เริ่มต้นจริงๆมันมายังไงครับมันปลูกเป็นเมล็ดหรือว่าต้องเป็นต้นกล้าเล็กๆมา
ต้องใช้เมล็ดหวาน
ซื้อเมล็ดมา
ใช่
อ้าว
ก็เป็นเมล็ดที่เราต้องเลือกไหม
เดี๋ยวนิดนึงครับพี่นาลีซื้อเมล็ดเมล็ดก็ต้องเป็นอินทรีย์นะสิ
อืม ค่ะ กรมวิชาการเขาอนุโลมให้ใช้พันธุ์กวางตุ้งเนี่ยก่อนที่จะเอามาหว่านลงแปลงเนี่ยควรล้างสักนิดนึง
ต้องล้างนานไหมถึงจะว่าจัดอยู่ในโหมดของอินทรีย์ต้องล้างแค่ไหน
จะนี่มาก็ล้างล้างสองน้ำธรรมดาแต่ว่าจะน้ำมาเทในร่องนี้ไม่ได้
แล้วดินดินที่ปลูกต้องเป็นดินอะไร
อ่า
ดินที่ไหนก็ดินของเราทั่วไปเนี่ยแหละแค่ใส่
ดินสอพองนี่ขึ้นดีไหม
ไม่เอาไว้เล่น
โอ้โหดินสอพองเอาไว้มาร์กหน้าค่ะ
ดินอะไรต้องเป็นดินอะไรดินเหนียวดินร่วนดินทราย
มันมันได้ได้ทุกที่ทุกจังหวัดแต่ว่าเขาจะปลูก
คือปลูกกินในบ้านก็ได้
ได้ใน
อ่า
อ๋อแสดงว่า
กระถางก็ได้
กวางตุ้งปลูกง่าย
ง่ายอีตรงปลูกอะอีตรงขึ้นมาแล้วรักษาเนี่ย
เพราะ
บ้าง
อ่า
เราจะเห็นว่าใบมันเป็นรูๆนะอันนี้คือ
ใช่
เออ
พี่ไม่มีอะไรทำแล้วไปเจาะมันเล่น
โอ้โห
คือเลี้ยงแมลงให้มา คิว ซีให้ว่าเออกินได้แมลงไม่ตาย
เรียกว่า อันนี้ก็ถ้าเป็นอินทรีย์นะต้องปรับปรุงดินให้ได้ซะก่อน
ถ้าบอกว่าปรุงดินถ้าดูด้วยตานี่ต้องใส่ผงโกโก้ลงไปนะถ้าไม่งั้นไม่ได้สีนี้คล้ายๆ
อ๋อไม่ใช่ค่ะ
เราจะรู้ได้ไงว่าปรุงดินเราต้องเออเราจะใส่อะไรอ่ะเราจะปรุง
เออพอดีแล้วเออเรา
อ่าปรุงดินพวกมูลสัตว์ที่เราหมักเป็นปุ๋ยหมักแล้ว
ยังไง
อืมก็เหมือนเพิ่มสารอาหารให้เขาก่อน
อ่าที่จะมาใส่เพิ่มสาร
ก็คือ
อ่
อาหาร
ใส่ปุ๋ยก็แหละ
า
แต่เราไม่ได้ใช้ปุ๋ยเคมี
อ่า
อ่า
เท่านั้น
แต่เราใช้
ต้องเป็นปุ๋ยหมักล้วนๆ
อ่าก็เหมือนคนเราอะถ้าไม่หลากหลายผักก็ไม่โตแล้วทีนี้พอผักขึ้นมาแล้วก็จะมีน้ำหมักปลา
อ่าน้ำหมักปลานี่เป็น
อ๋อก็มีปรับเปลี่ยน
อืม
บำรุงบำรุง
ให้ไม่เบื่อไม่
ใช่
บำรุง
เบื่อ
ทีนี้ก็จะบำรุงทางใบละ
แล้วเขาใช้เวลานานกว่าพวกแบบเคมีไหมครับ
นานกว่า
อืม
อื
อืม
ม ทำอาชีพเกษตรกรมากี่ปีแล้วครับ
เปลี่ยนจากเคมีมาทำอินทรีย์เนี่ยสิบสองปี แต่เมื่อก่อนเนี่ยทำเคมีอยู่สิบปี
ก็ประมาณยี่สิบสองปี
อืม
อืม
ทำไมถึงยอมเปลี่ยนนะพี่
โอ้โห
เราอยู่คุกคีอยู่ก็สารเคมีเราเราสูดดมสูดดมจนเราอะกลิ่นเราจนชินไปละเข้าแปลงมาเนี่ยเราก็จะเอ้ยไม่เป็นไร
สูดดม
เราสูดดมแล้วเราอยู่สะสมอยู่แล้วทีนี้พอไอตอนลูกคนเล็กก็คลอดมาก็ไม่แข็งแรงไม่ไม่ปกติก็เข้าโรงพยาบาลตลอด
สะสมอยู่
อยากให้เกษตรกรทุกคนมองว่าแบบคุณขายผักได้ราคาดีเท่าไหร่มันถึงจะพอค่ารักษาพยาบาลตัวเอง
ใช่
ใช่
เห็นว่าง่ายเห็นว่าสะดวกแล้วผักสวยๆแต่ว่ามัน
ใช่แล้วพอป่วย
อืม
ก็จะไม่มีใครมาทำงานไม่มีรายได้อีก
อืม
อืม
นั่นแหละ
เพราะฉะนั้นผมว่าการทำออร์แกนิกหรือเกษตรอินทรีย์เนี่ยมันสำคัญมากไม่ใช่เพื่อผู้บริโภคเท่านั้นมันคือเพื่อเกษตรกรเองด้วยเ
อืม
ใช
ใช่
พื่อสุ่ขภาพของเองด้วย
ใช่
ที่มีรูนี่คือเพราะแมลงมากิน
แมลงถ้าเป็นเคมีเคมีเขาก็จะใช้ฉีดแล้วตาย
ก็จะสวยเลย
ก็คือเรียกว่าใบเรียบกริบไม่มีรูเลยอ่า
ก็จะสวย ใช่ไม่มีตำหนิไม่มีอะไรอันนี้คือชีวพันธุ์เราหมักเองทำเอง
อ่า
อืม
คือใช้น้ำหมักกำจัดแมลงแทน
ทำขึ้นมาเองค่ะ ใช่
พี่นาลีบอกว่าขนาดใช้น้ำหมักกำจัดแมลงไปบ้างแล้วนะครับแต่ก็ยังมีแมลงเต่าแตงแดงที่มาอยู่ให้เห็นกันบ่อยๆครับพี่นาลีเลยปล่อยให้แมลงนั้นได้กินใบผักกวางตุ้งอีกทั้งยังเห็นได้ว่าผักของพี่นาลีนั้นปลอดสารพิษจริงๆครับเรียกได้ว่าแมลงกับพี่นาลีนั้นอยู่กันแบบสันติแบ่งกันกินพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันครับ
เขากลัวแดดหรือว่าไงครับถึงต้องมีขึงไอ้นี่ด้วย
ไม่เขารู้ว่าเราจะมาถ่ายรายการเขาเลยขึงให้เรา
กลัวเราร้อน
โอ้โหไม่ใช่
ไม่ร้อน อ้าว
ไอเนี้ยไว้พังแดดเวลาร้อนน่ะผักมันจะไม่โต
จะได้ไม่เหี่ยว
อ่าฮะ
ผักมันโตช้า
เกินไป อ๋อ
ดูไหมทำไมเราขึงทางนี้มันจะตามตะวันขึ้นลง
อ่ะ
แสดงว่าตอนบ่ายๆที่ต้องให้มันบังพอดีเพราะว่ามันจะร้อนมากตอนบ่าย
ใช่ ใช่แล้วทีนี้พอพอตะวันเยื้องมาอย่างนี้แหละทางนี้มันก็ค่อยๆหลบไปทางนี้
อ
อ่า
ผักค่อยๆพราง
ืม
ก็คืออันกันฝั่งนู้นมันก็จะมาบังฝั่งนี้
แสง
ก็แล้วขึงเหนือใต้
ใช่ ใช่
อยากเอาไปกินแล้ว
อืม
กินแล้วเดี๋ยววันนี้คุณยงทำเมนูจากผักกวางตุ้งไหมมีไหมมีมีพอมีไหม
จะอ่ะมี มีมีครับ
คุณก็มีสูตรของคุณที่ใช้ผักกวางตุ้งด้วย
ก็ใช่มีมีอะไรที่กินเป็นประจำอยู่แล้วก่อนจะไปทำเมนูต้องรบกวนขอผักสดๆจากแปลงของพี่นาลีก่อนนะ
ใช่ครับผม ก็คือตรงนี้เก็บได้หมดแล้วเลือกเลยต้นไหนสวยไม่สวย
ได้ อ่าได้
อ่า
โอเคครับผมวิธีเก็บวันนี้เราไม่ได้เอามีดมาเราก็ขอถอนเลยนะ
น้องหญิงครับเราจะเห็นได้เลยนะครับว่าวิธีการปลูกผักของพี่นารีเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมและปลอดภัยต่อผู้บริโภคมากๆเลยครับ
จริงด้วยค่ะคุณครู แถมยังแบ่งให้แมลงอิ่มด้ว
ใช่แล้วครับน้องหญิงน้องๆทางบ้านนะครับที่สนใจเรื่องการปลูกผักก็สามารถนำมาองค์ความรู้ของพี่นารีไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันของตัวเองได้นะครับและตอนนี้ครับได้เวลาแล้วครับที่เราจะมาชิมทอดมันหน่อกะลาฝีมือของน้องหญิงครูเจี๊ยบและครูต้นคูณนะครับน้องหญิงพร้อมหรือยังครับ
ย พร้อมแล้วค่ะ
เอาละครับถ้าอย่างนั้นนะครับเราขอทอดมันหน่อกะลาฝีมือของพวกเรามาลองชิมหน่อยครับ เป็นยังไงบ้างครับน้องหญิงครูต้นคูณว่าทอดมันหน่อกะลาอร่อยมากๆเลยนะครับ
ตัวทอดมันมีความนุ่มนิ่มกินกับแตงกวานะคะกรุบกรุบอร่อยเลยค่ะ
ใช่แล้วครับน้องหญิงนี่แหละครับคือตัวอย่างของการนำเอาสิ่งรอบตัวมาประยุกต์เข้าด้วยกันนะครับหน่อกะลาครับเป็นผักที่ขึ้นอยู่รอบตัวทั่วไปสามารถเก็บมากินได้ทอดมันเองก็เป็นอาหารพื้นบ้านที่คนไทยเรากินอยู่แล้วนำทั้งสองอย่างเข้ามาผสมเข้าด้วยกันก็กลายเป็นเมนูสร้างสรรค์ที่สร้างชื่อเสียงให้กับเกาะเกร็ดได้ครับผมและตอนนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณครูเจี๊ยบมากเลยนะครับที่สละเวลามาให้ความรู้เกี่ยวกับเมนูเด็ดของเกาะเกร็ดอย่างทอดมันหน่อกะลาครับขอบคุณครูเจี๊ยบมากคร
สวัสดี
ขอบคุณค่
ับ
ครับ
ะ
เป็นยังไงบ้างครับน้องหญิงวันนี้ครูต้นคูณพาน้องหญิงมาเที่ยวที่เกาะเกร็ดสนุกไหมครับ
สนุกมากเลยค่ะทั้งได้เที่ยววัดเดินตลาดที่สำคัญยังได้กินทอดมันหน่อกะลาอีกค่ะ
ดีมากเลยนะครับน้องหญิงถ้าน้องหญิงมีเวลาก็สามารถชวนเพื่อนๆที่โรงเรียนหรือว่าชวนคุณพ่อคุณแม่มาที่เกาะเกร็ดได้นะครับน้องหญิงสังเกตไหมครับว่าวิถีชีวิตของผู้คนที่เกาะเกร็ดมีความผูกพันกับสายน้ำมากๆเลยครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งแม่น้ำเจ้าพระยาครับเนื่องจากว่าแม่น้ำเจ้าพระยาเป็นเส้นเลือดใหญ่และเป็นแม่น้ำที่สำคัญมากๆในเขตภาคกลางของประเทศไทยนะครับวันนี้ครูต้นคูณจึงมีเกร็ดความรู้เกี่ยวกับแม่น้ำเจ้าพระยามาฝากครับไปชมพร้อมๆกันเลยครับ
ไปเลยค่ะ
น้องๆ และท่านผู้ชมทางบ้านครับ แม่น้ำเจ้าพระยาเป็นแม่น้ำสายสำคัญของประเทศ เกิดจากการรวมตัวกันของแม่น้ำหลักสองสายจากภาคเหนือ คือแม่น้ำปิง และแม่น้ำน่าน ไหลมาบรรจบกันบริเวณหน้าเขื่อน ที่ตำบลปากน้ำโพอำเภอเมือง จังหวัดนครสวรรค์ โดยจะเห็นความแตกต่างของสายน้ำทั้งสองอย่างชัดเจน กล่าวคือ แม่น้ำน่านจะมีสีค่อนข้างแดง และแม่น้ำปิงจะมีสีค่อนข้างไปทางเขียวเมื่อมาบรรจบกันแล้ว จึงค่อยๆรวมตัวเข้าด้วยกัน กลายเป็นแม่น้ำสายใหญ่ จากนั้นไหลลงไปทางทิศใต้ ผ่านจังหวัดอุทัยธานี ชัยนาท สิงห์บุรี อ่างทอง พระนครศรีอยุธยา ปทุมธานี นนทบุรี และกรุงเทพมหานคร ก่อนออกสู่อ่าวไทยที่ปากน้ำในอำเภอเมืองสมุทรปราการ และอำเภอพระสมุทรเจดีย์จังหวัดสมุทรปราการครับ
น้องๆและท่านผู้ชมทางบ้านครับการที่เราได้ออกไปเรียนรู้หาประสบการณ์ใหม่ๆนอกห้องเรียนนะครับถือว่าเป็นส่วนหนึ่งในการเปิดโลกให้กับชีวิตของตัวเราครับนอกจากเราจะได้ทั้งความรู้และความสนุกแล้วเรายังจะได้หมั่นสังเกตสิ่งต่างๆรอบตัวได้พัฒนาตัวเองและที่สำคัญได้ใช้เวลาอย่างมีคุณค่าและมีประโยชน์ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าน้องๆมีเวลาว่างครูต้นคูณก็อยากจะเชิญชวนให้ทุกคนออกไปเรียนรู้หาประสบการณ์ใหม่ๆนอกห้องเรียนผ่านการเดินทางกันนะครับเพราะว่าทุกที่คือห้องเรียนของเราครับ
ใช่แล้วค่ะ เวลาที่น้องหญิงออกเดินทางกับครูต้นคูณได้ไปทดลองอะไรใหม่ๆน้องหญิงรู้สึกสนุกและมีความรู้มากขึ้นเลยค่ะะ
ดีมากเลยครับน้องหญิง ครูต้นคูณดีใจนะครับที่น้องหญิงบอกว่าการออกมาทัศนศึกษาได้ทั้งความรู้และความสนุกครับสำหรับน้องๆและท่านผู้ชมทางบ้านที่ออกไปเรียนรู้ประสบการณ์นอกห้องเรียน ก็อย่าลืมล้างมือบ่อยๆ เว้นระยะห่าง สวมหน้ากากอนามัย ช่วยกันดูแลตัวเราเอง และดูแลคนรอบข้างด้วยครับ การออกไปเรียนรู้ประสบการณ์ใหม่ๆให้กับชีวิต สร้างทั้งความสนุก และความรู้ให้กับตัวเราเองเสมอนะครับ แล้วพบกับครูต้นคูณและน้องหญิงใหม่นะครับสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนครับ สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะบ๊ายบาย
บ บ๊ายบา ย